คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาเจอกันอยู่ในช่วงยามเย็นแบบนี้นะครับทุกคนก็เล่นอยู่ในช่วง6โมงตรงนั่นเองนะครับทุกคนตะวันตกดินพระอาทิตย์ตกดินแล้วพอดีเลยนะครับทุกคนก็มาอยู่ในค่ายเกม PG เกม Jurassic Kingdom นะครับไม่ใช่ Jurassic Park นะครับทุกคนถ้าอันนั้นต้องไปโรงหนังนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวทุนมา500เดี๋ยวจัด bet 4 bet 6ไปก่อนแล้วกันนะครับผมจัดไปซื้อเท่าไหร่ bet 6เกือบลืมโอ้ยยังดีนะว่าพออยู่นะครับโอ้โห scatter 2 4 6 ตัวได้นะครับเมื่อกี้ ถือว่าสวยอยู่แจม เดี๋ยวบอกว่าตอนนี้กำลังเข้าดีนะ มาวะ ได้บวกด้วยครับผม ไหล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 เฮ้ย นี่ถ้าว่าสัตว์ประหลาด เขาเรียกสัตว์ประหลาดเฉยเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> โอเคบวกไปอีก2ฟรีเกมครับผม บอกเลยว่าแจมๆอะครับน้องๆ ไป ลุยครับ ดูกันยาวๆนะครับทุกคนเกมนี้ค่อนข้างที่ใช้เวลาเหมือนกันนะครับ ก็หน้าลายเนี่ยมันต้องลุ้นแล้วก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ ไข่ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเป็นตัวคูณเนี่ยก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับแต่ละตาเนาะ คูณ8แล้วนะตอนนี้โอเคบวกอีก2โอ้โหแล้ววันนี้ฟรีเกมของเราจะจบลงได้ยังไงนะครับทุกคน <laughs> ถ้ามาอย่างนี้แล้วก็ยาวๆไปนะครับคูณไป บอกเลยว่ามีเฮ สวยอยู่นะครับเนี่ย39เบาๆไปก่อนบวกไปอีก1โอเคไม่หมดง่ายนะครับผม เพลินจัดเลยนะแบบนี้ยังเหลืออีก6ฟรีเกมนะครับผมตอนนี้ก็คูณ13ไปแล้วจัดมาอีก1ฟรีเกมครับเป็น7เหมือนเดิม แล้ววันนี้เราจะ จบลงตอนไหนครับเนี่ยเกมนี้ อ่ะไป ได้10มา108ครับคูณไปอีกโอ้โหดูดิได้อีก2ฟรีเกมบอกเลยว่ามันสนุกยิ่งกว่า Jurassic Park อีกครับต้องเจอ Jurassic Kingdom อันนี้นั่นเองนะครับอยู่ในค่าย PG นะแนะนำเลยว่ามาดีจริงแล้วก็กำลังดังเลยนะครับแต่ก็ มันก็ผ่านไปพักหนึ่งแล้วเนาะสำหรับพวกจูราสสิกนะครับ ผมเห็นผมไปห้างวันนั้นเจอพวกไดโนเสาร์เดินเต็มห้างไปหมดเลยนะครับ <laughs> จะคูณ20แล้วนะ ยังไงก็คูณ20ได้แน่ๆนะครับทุกคนตอนนี้ก็ยังเป็น6ฟรีเกมอยู่นะ บอกเลยว่าโคตรจะนานอะ ฟรีเกมเดียวก็ รอบเดียวนี้ถือว่าประมาณ 4-5 นาทีได้นะครับ โอ้โหดอกละ100แต่ยังไม่เห็นกำไรเลยนะเล่นมาตั้งนานเนี่ย ซื้อมาพักหนึ่งแล้วนะครับโอ้โหเสียดายนะ ไอตัวไดโนเสาร์เขียวผมไม่มาช่อง3นะอันนี้ ได้อันนี้นกอะไรไม่รู้ว่า276ไปไหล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  โอเคแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับทุกคนรางวัลเมกะไปที่290บาทครับผมแล้วก็บวกไปอีก1ดิ จัดไปเหลือ4ฟรีเกมครับ ดูดิว่าจะคูณถึง30หรือเปล่านะโอ้โหทุกคน จัดไปอีก288ครับผม รางวัลเมกะไปที่288นะ มาจะหมดแล้วนะคูณ25ผ่านไป26ครับ น่าจะไม่มีแล้วหรือเปล่าโอเคมีอีกหน่อย โอ้โห ไม่ถึงคูณ30ได้แค่27นะ เอ้ยมาอยู่ครับดอกนี้ ไม่มีต่อได้ถึงคูณ28ครับสุดท้ายแล้วและท้ายสุดนะครับทุกคนก็เงินรางวัลรวมไปที่ 1,065 ครับผมกับ27การหมุนฟรีครั้งนี้ หมุนฟรีโคตรเยอะ จัดไปไม่เอาหนักไปนะผมว่าเป็น18ปั่นเองเหรอ มา ปั่นเอาเศษด้านหลังออกนะครับ แต่ผมว่า น่าจะซื้อได้อีกนะก็ มันเหมือนมันกำลังมานะความรู้สึกเราจะบอกได้นะครับถ้าเราเล่นจริงๆเนี่ย ทำไมคิวไม่มา มีต่อไหมเอ่ย ไม่มี โอเคตอนนี้เป็น 1,000 แล้วทุกคนผมจะซื้อต่อไปนะเริ่มจาก 1,000 ใหม่นะครับแต่เอา bet น้อยๆหน่อยเอา bet 8แล้วกันนะเมื่อกี้ซื้อ bet 6ไปแล้วนะครับ bet 8อยู่ที่600จัดไปครับ วัดไปเลย ไหนๆก็มีกำไรแล้ว500นะ เท่ากับว่าฟักทุนแค่100นะครับสำหรับรอบนี้แต่ผมคิดว่ายังไงก็ได้กลับคืนมาเกิน100อยู่แล้วนะมันคงจะไม่เกลือขนาดนั้นแล้วมะเฮ้ย2 4 6 scatter 6ตัวแล้วนะมาอีก7ตัวครับ ยับมาบอกเลย ไม่รู้จะพูดคำไหนอะ แต่ดูหน้าลายอีกทีนึง14หมุนอะ จะเค็มหรือเปล่าหน้าลายจะมาให้หรือเปล่า หน้าลายอันนี้พูดถึงก็สวยอยู่นะ ขาดอย่างละอันเลย โอเค ดูกันไปครับ อาจจะนานหน่อยแต่น่าจะคุ้มอยู่นะเนี่ย เหลือ9ฟรีเกมนะครับทุกคน8หมุนครับ โอ้โหหน้าลายไม่ค่อยเข้าเลยอะ รอบที่แล้วยังเข้าดีกว่าอีกอะ แต่รอบนี้คือ scatter ได้ใจผมไปเต็มๆโอ้โหดอกนี้ ตามด้วยเจ ตามด้วยโอ้โหดอกนี้1,000เอาแล้วเจอดอกแบบนี้ดอกใหญ่ๆมาแบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับทุกคนคุ้มดิ ดีนะตัดสินใจซื้อต่อเห็นไหมผมว่าแล้วว่า มันเหมือนเกมมันจะอั้นจ่ายนะครับความรู้สึกมันบอกนะ คือแบบ ถ้าหน้าลายมาอย่างเงี้ยแบบเมื่อกี้ตอนแรกอะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงผมก็พูดไม่ถูกอะมันเป็นความรู้สึกของตัวเองอะ <laughs> โอเคก็เอาเป็นว่าขึ้นหลักพันแล้วครับทุกคน บอกเลยว่าเกมแรกของวัน ปังๆเถอะครับ เราโดนมาเยอะแล้ว โอเคก็รอบนี้17การหมุนนะครับรอบที่แล้ว27เนาะแต่รอบนี้ได้มากกว่านะครับ เดี๋ยว32เราไม่เอาเราถอน 1,800 นะครับผมน่าจะพอดีเลยนะเนี่ย เอ้ยมีต่ออีก นี่ไง84 83 24โอเค3รอบ อีก2รอบครับ อีก1รอบ 1,800 โอ้โห พอดีเดะเลยนะครับทุกคนก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนได้กำไร 1,300 บาทนะครับสำหรับรอบนี้เกมนี้ Jurassic Kingdom นะครับผมอยู่ในค่าย PG นะ ก็เล่นอยู่ในเวลา 6 โมงตรงนั่นเองนะครับทุกคนก็รอดไปนะครับทุกคนโอเคก็ไม่พูดมากนะเดี๋ยวเอาเป็นว่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนแล้วก็จะได้ไม่พลาดกิจกรรมด้วยนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวน่าจะเป็นวันที่สิ้นเดือนของเดือนนี้แล้วเนาะเดี๋ยวผมก็จะขึ้นโพสต์ไว้ให้นะครับแล้วก็ร่วมเล่นกิจกรรมกันได้เลยนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะฝากติดตามกันไว้ทั้ง3ช่องด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกันตลอดไปครับเดี๋ยวเจอกันนะบายครับผม